สวัสดีครับ โย <laughs> อะไรก็ช่างเถอะ อันนี้ผมจะมาเล่น Depth of Reality ผมจะมาพาผ่านด่านทุกด่าน เอาล่ะ เราจะมาเริ่มกันเลย เอาล่ะ เริ่มต้นมาเราก็มีไฟแช็กไฟแช็กนี่ก็คือ โอเค Q คือ dash กด shift ค้างก็คือวิ่งแค่นั้น basic กด F คือบล็อก เป็นเหมือนแบบโล่ เออแบบเนี้ย เออมันต้องมีอาวุธมาเอาล่ะ น้ำอัลมอนด์ น้ำอัลมอนด์ เก็บน้ำอัลมอนด์ต้องใช้แน่นอน แนะนำให้เก็บให้ได้ สักยี่สิบสี่ เพราะว่ามันตันยี่สิบสี่ ก็มันต้องใช้ในด่านอื่นแน่นอนอ่ะ ผมแนะนำให้เก็บไว้เยอะ เอาละ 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 นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ถ้าคุณเดิน เดินตามไอ้รูป TikTok แล้ว ถ้ามันมีลูกศรก็ตามลูกศรไป คุณก็จะผ่านเลเวลหนึ่ง เอาละเก็บก่อน เพราะว่าต้องได้ใช้แน่นอน ผู้เล่น <laughs> ผู้เล่นมันมีชอบมีผู้เล่นแบบแบบเนี้ย เยอะ เยอะมาก แบบโชว์คน อ่ะแล้วผมจะมาทางนี้ทำไมเนี่ย ไม่รู้ เอาละไปไปไป เอาละ มา let's go โอ้ ไป กดแท็บเพื่อ เอออ๋อ อันนั้นเครื่องโนคลิป เอาละมา let's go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  ผมต้องการไฟฉายมาก เดี๋ยวไฟฉายครับยังไงนะ โอ้ยังครับไฟฉายไม่ได้ตอนนี้ โอเค มันต้องใช้แบตเตอรี่นี่แหละ แล้วก็เหล็กกับพลาสติกซึ่งผมต้องใช้แน่นอน แต่ผมก็จะพาผ่านด่านไปด้วย โอเค มา เอาล่ะ ตรงนี้จะค่อนข้างอันตรายเพราะว่าถ้าเราไม่มีสมาธิเราตกตายเลย ผมเคยตกนะตอนเล่นครั้งแรก แล้วก็อย่าไปหาใช้ทางลัดอะไรสักอย่าง ตามทางมันไป ไม่งั้นก็ตาย นั่นแหละ โอเค ตรงนี้ใกล้สุดก็ แนะนำให้มาทางนี้ แต่ถ้าไปทางนั้นก็จะมีล็อกเกอร์ให้ของคุณ อันนี้ผมให้ไปทุกด่านนะ อันนี้ผมพา อ่าตรงนี้จะมีมอน ซึ่งวิธีหลบก็คือต้องปีนขึ้นไปด้านบน นี่ไง โอ้เชี่ย ทำอะไรมันนะ ฮะ ทำอะไรมัน เดี๋ยวผมจะรอก่อน ถ้ามันไปแล้ว ถ้ามันมาทางนี้ ผมจะต้องรีบวิ่ง ถ้างั้นผมต้องรอ เดี๋ยวผมจะตัดมา โอเคมันมาแล้วไปไปไป ก็ถ้าอยู่ใกล้มันจะได้ยินเสียงแบบนี้เนาะ ก็ต้องรีบวิ่งเนาะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันวิ่งเร็วมาก อย่าไปเก็บของตามทางเพราะว่านี่ตรงนี้ถ้าเราขึ้นตรงนี้เราจะรอดเลย โอเคเรารอดละไม่มีมอนอีกแล้ว ก็ชิวๆครับ เออไอตรงท่อตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือน่าจะเป็นทางกลับไปนั่นแหละกลับไปสู้กับมันนั่นแหละของมัน ต้องเก็บของได้ใช้แน่ แต่ไม่รู้ว่าอะไรต้องได้ใช้ แล้วผมต้องเก็บพลาสติกก่อนเพราะว่าผมต้องคราฟไฟฉาย เอาละมามามา let's go let's go โอเค จะอ่ะโอเค ผมชอบเกมแนวนี้เพราะว่ามันเป็นเอาชีวิตรอด โอ้ no ไม่ผมเด้งออกมาด้านนอกนะเดี๋ยวผมจะวาร์ปกลับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนเสร็จแล้วกัน อ่า มาแล้ว เอาล่ะ flashlight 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 please flashlight please แบตเตอรี่กับสายไฟโอ้โห ต้องหา เดี๋ยวต้องใช้เหล็กเท่าไหร่นะเหล็กสี่อัน แต่ผมว่าผมจะพาผ่านก่อนแล้วค่อย หาทรัพยากรด่านนี้ไม่มีผีอยู่นะแต่มันจะอยู่เฉพาะที่ของมัน ก็ถ้าไม่ไปยุ่งกับมันมันก็ไม่มายุ่งกับคุณนั่นแหละ โอ้เกิดต่อหน้า เหล็กสี่เหล็กสี่ผมเอาแค่ไฟฉายก็พอ โอ้ โอเค let's go let's go เหมือนว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันต้องใช้เหล็กอะไรพวกนี้เยอะอยู่ โอ้ต้องหาของอีกแล้วสินะ เออเลเวลห้าอาจจะช่วยเราได้ แต่เลเวลนี้มีมอนอยู่นะเออก็อย่าอย่าไปด่วน มันจะอยู่แถวตรงปลาย มันจะเป็นแบบไอ้ Skin Stealer อืม มันมีแค่มอนพวกเนี้ย ส่วนใหญ่เลือดไม่เนาะเลือดไม่เยอะหรอกถ้าเราใช้อาวุธเทพประมาณ damage สี่สิบ up อะ ก็จะฆ่ามันได้แล้ว จริงๆผมว่าไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ผมพูดไปงั้นแหละ แต่ใช้แบบพวกอาวุธ damage สี่สิบ up ฆ่ามันได้แน่นอน เอาล่ะได้ใช้แน่นอนของเอาของแป๊บ โอเค let's go อันนี้เป็น cutscene เนาะมันเป็นแค่ cutscene แรกเลย cutscene เดียวเลยมั้งในเกมนี้ เอาล่ะ ก็ เราไปฉายซิผมต้องการแค่ไฟฉาย สายไฟ โอ้ my god เอาล่ะด่านต่อไปจะมีมอนอยู่เป็นเหมือนแบบโฮแมนหรือไอตัว ตัวร้ายใน Spider-Man Across the Spider-Verse อะไรสักอย่างเออ แต่มันจะดูแบบ ผอมๆอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ครับ แต่คือฆ่ามันได้แหละเลือดมันก็เท่าๆกับไอ้พวก Skin Stealer นี่เหรอ cutscene โอ้ยจะ โอเค เอาล่ะตรงนี้จะมีของเยอะ แต่คนส่วนใหญ่ก็เก็บหมดแล้วล่ะ ไป let's go ผมจะต้องหาของไปด้วย แล้วก็ทำเวลาไปด้วย ซึ่งมันก็อาจจะลำบากภายหลังถ้าเราไม่อันนี้ โอ้ yo what's up อันนี้เขาเขามีมีดวิ่งเร็ว ผู้ใช้จะต้องเสียเลือด เพื่อน เร็วจัง ไอ้มีดเนี้ยมันจะทำให้เราวิ่งเร็ว แต่เราจะเสียเลือดประมาณยี่สิบเลย เออ เออ โอ้ไอตัวนี้แหละที่ผมบอก นี่นี่นี่ โอ้ไม่ ชุบชุบอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ไม่ หนีก่อนไม่อยู่แล้ว ผมไม่อยากเก็บของเพื่อนผมจะรู้สึกติดตาละผมต้องเปิด อ่า นี่แหละเหตุผลที่มันจะลำบากเพราะว่า อุ้ย มีเสียงเพลงด้วย ตอนสู้ หนี โอ้ ทางตัน โอ้โห เสียงมันวิ่งหนีซีกอะ ใช่เลย โอเค เปิดละ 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 นี่ จริงๆเราฆ่ามันได้แหละ แต่ อันนี้ผมใช้ ผมไม่ได้ใช้แบบ เออ อะไรอะ ตัวหลักนะ อันนี้ผมใช้ตัวรอง หมายถึงแบบ มันจะสามารถสร้างเออ โปรไฟล์รอง โปรไฟล์หลายโปรไฟล์ได้ โอเค มา อ่ะ ตรงนี้ เลเวลสี่จะเป็นเลเวลที่สบายที่สุด เพราะว่าจะไม่มีมอนสักตัว และจะพาไปเลเวล สี่จุดหนึ่ง ซึ่งมีสเปรย์ที่ เอ่อ ช่วยให้เราฮิวได้เร็วขึ้นกว่าเดิม ละมั้ง อ่า ต้องรีบวิ่งทางนี้ เพราะว่า โอเค ถ้าเราคุณเข้าท่อแล้ว มอนมันจะไม่เข้าตาม เราก็คือ imposter โอ้ รถผ่านหน้าบ้าน ผมไม่แน่ใจว่ามันเข้าไหม แต่ผมได้ยินเต็มๆ เอาละเอาละโอ้ย ติดติดติดโอ้ย เข้าไปได้ จริงๆผมเล่นเกมนี้มานานแล้ว ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บ ไฟฉายไฟฉาย ทางนี้เนาะทางนี้ทางนี้ เก็บหมดเลย เขาก็ดีนะช่วยเรา ถึงจะคนนี้ขึ้นเอาละไปเลเวลสี่ ผมจะพาไปถึงเลเวลสิบเอ็ดแล้วก็จะพยายามอธิบายต่างๆของเลเวลนั้นๆแล้วกัน แต่มันจะมีคลิปที่อธิบายแต่ละเลเวลอยู่ว่ามันคืออะไร มีอะไรบ้าง ทางออกอยู่ไหน อ่ะผม เลเวลนี้ผมไม่ไม่มันหลงทางอยู่แต่ก็ไม่ได้หลงว่า อ่ะเดี๋ยวปรับปิดกราฟิกก่อนไม่งั้นมัน lag ตายเนี่ย เอาล่ะ อ่า ดีขึ้นเยอะ มีแสงเยอะขนาดนี้ ด่านนี้มีจะมีมันมีแต่น้ำอัลมอนด์แล้วก็ผ้าพันแผล ผมแนะนำให้เก็บผ้าพันแผลไปเพราะว่าได้ใช้แน่ แล้วก็วิตามินได้วิ่ง เอาล่ะ let's go หาทางออก ได้ใช้แน่นะอัลมอนด์เอ้ย ทางเดิม มันจะน่างงมากเลยนะ ผมก็เคยหลงนะ หลงแบบหลงนานด้วยนะ ไม่ได้หลงปกติ อันนี้ก็จะพาไปเลเวล สี่จุดหนึ่ง เนาะ แต่ผมจะไม่ไป ผมจะไปเลเวล ห้า Let's go เก็บมาเลย ได้ใช้แน่ อันนี้ก็จะมีคน เอ้ย ไม่ใช่คนดิ เอ็น พี ซี หรือเอาง่ายๆ บอท ดูยังไงว่าเป็นบอท มันจะไม่มีชื่อบนหัว นั่นแหละ คือบอท เออ ขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ ไม่ใช่ห้องนี้ เอาละ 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 ผมหลงทางบ่อยๆ ก็ตามทางนี้มา เอ้ย ไม่ใช่ทางนี้ ไม่ใช่ทางนี้ นี่ ถ้าคุณเจอสีแบบนี้คุณให้เข้าทางนี้ก่อนเลย เอาล่ะ ขึ้นไปเลย ไม่ต้องขึ้นหรอกอยู่ตรงนี้ก็ได้ เลเวลห้า เลเวลนี้จะน่าสับสนมาก เอาล่ะ ปลดล็อกสูตรครับใหม่ เย้ ไฮเกต flashlight เอาล่ะ มีแบตเตอรี่ไหม อ๋อ นี่ไง ครับสายไฟ โอ้โห อ่ะ ได้ ได้ไหม โอ้ พลาสติก ไปไปไป let's go ปกติผมชอบมาทางนี้ แต่ผมจะลองไปทางนี้บ้าง จริงๆมันก็ มันยังไงมันก็บรรจบที่ที่เดิมอยู่แล้ว และอีกอย่างคือผมจะหาของด้วยตามตรงนี้ เอาละไปกันเลย ผมจำไม่ได้ว่าทางออกมันอยู่ไหน แต่ก็ตามทางไป นี่ไง ถ้าเราผ่านตรงนี้ก็คือเราได้ครึ่งทางแล้ว เอาล่ะ ผมต้องการพลาสติกด่วนๆ เพราะว่าผม อย่า นั่นแหละ ผมอยากทำไฟฉายไป มันต้องทำ ไม่งั้นไม่รอด ในด่านต่อไปแน่นอน เลเวลหก ความมืด มิด เอาล่ะ ก็จะทำเป็น เอ๊ะ มันไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่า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 เข้ามาทางนี้ ทางนี้ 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 เดี๋ยว ผมขอดูก่อนนะ flashlight flashlight ไอของพวกนี้ เอ่อ โอ้ยังไม่ได้ ต้องหาพลาสติกอีกอะ พลาสติก นี่ไง ทางนี้เลย ไปกันเลย นี่คือคลิปจากอนาคต ไม่ใช่คลิปเดียวกันกับตอนที่ผมเข้ามาในเลเวลหกครั้งแรก เอาละขอให้ดูทางออกให้อย่างสนุกแล้วกัน อ๋อโอเคเกิดละ เมื่อกี้รออย่างนานผมก็เลยต้องจาก ยิงเมื่อกี้รอนานแล้วแหละเออ นี่ไงแบตเตอรี่โอเค ผมครับไปใช้เทพแล้ว ไปกันเลย ก็เดินบนน้ำได้เนาะ ด่านนี้จะมีบอสที่ชื่อว่าเจ้าทะเล ก็เดินเดินจากหลังบ้านมาเนาะก็จะเห็นถ้ำใหญ่ๆตรงนั้น เดินไปเลย มันจะอยู่ตรงเดียวกับสิ่งที่เรียกว่าเจ้าทะเลเกิดแต่เจ้าทะเลตัวนี้ไม่เหมือนใน Blox Fruits เพราะเจ้าทะเลตัวนี้ฉลาดกว่าไม่เอาเอาง่ายๆมันมีแขน <laughs> เขียดอวดมันมีแขนทางนั้นเลยใช่ไปกันเลย <laughs> คนจีนตื้ออะไรเนี่ยทำไมคนจีนต้องโกรธด้วยอะแต่แต่อีโมจิโกรธ เหมือนเขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า โอเคไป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 กันเลยไปกันเลย โอเคไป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  ก็ผมก็ได้ไฟฉายแบบดีมาแล้วเนาะเออแล้วผมก็ได้ขวานมาด้วยขวานนี้มันติดเลือดไหลหกก็ก็ตีอยู่ ที่ผมไม่เล่นไอดีหลักเพราะว่าไม่รู้สิ เออผมขี้เกียจใช้เครื่องลงคลิป แค่นั้นละมั้ง อ่าเลเวลแต่เลเวลหกเนี่ยเออผมไม่แน่ใจว่า จะผ่านได้ไหมก็มันโคตรเขาวงกตอะ ก็เดี๋ยวผมน่าจะเออ ไม่ไม่ได้ใช้คลิปนั่นแหละ คลิปอันนี้ผมจะน่าจะใช้คลิปอื่น เอ้ย อ๋อโอเคมาแล้ว โอ้ได้สสารมืดเก็บไว้เลย เอาล่ะ ไป let's go ก็ผมแนะนำให้ผมปกติผมใช้ทางนี้เพราะว่า มันดูง่ายกว่า ทางนั้นแล้วกัน เอาล่ะตอนนี้เราไม่มีเกาะอะไรเลยเพราะฉะนั้นห้ามโดนมอนเด็ดขาด damage โคตรแรง เออเก็บเศษเหล็กไปก่อน ได้ใช้แน่นอนสักวันนะ เออ โอเคทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่ แล้วก็หันมาทางนี้ นี่คุณจะเห็นแสงตรงนั้นถ้าเห็นแสงสีเหลืองแปลว่าเป็นโคมไฟแต่ถ้าเห็นแสงสีขาวแล้วแบบเล็กๆอ่ะเป็นวงกลมเล็กๆแปลว่ามอน มันจะเป็น skin stealer คือเขาขี้เกียจเสกมอนเออไม่ไม่ได้เสกสิ สร้างโมเดลมอน แต่ skin stealer นี่ก็ดูน่ากลัวอยู่นะ เอาล่ะ มาตรงนั้นก็จะพาไปเอาอาวุธเนาะเดี๋ยวผมดูก่อนผมว่าเขาน่าจะรอตรงอาวุธผมขอไม่ไปแล้วกัน ก็เดี๋ยวไปทำในคลิปอื่นคือจริงๆผมอยากไปดูแหละแต่ คงไม่ได้หรอก เอาล่ะตรงนี้จะมีมอน อยู่ก็วิ่งหนีให้เร็ว ผมไม่แน่ใจแต่ ไอ ดี ใหม่ๆอ่ะไอพวก ไอ ดี สร้างใหม่อ่ะมันจะ เอ่อ ยังไงอ่ะวิ่งไม่เร็ว คือแบบไอพวก new player มันจะวิ่งไม่เร็วอ่ะ คือผมก็ไม่ได้กินยาเลยนะแต่พอผม ไปอันนั้นน่าจะเป็นชุดที่ใส่นี่แหละ ตกใจหมดดิ จริงๆปกติผมไม่เปิดเสียงมันก็เลย โอ้โหตรงนี้แหละตรงนี้แหละ มอนเยอะ เสียงโคตรน่ากลัว โอ้โหเจอมอนมันต้องมีเสียงนี้ด้วยเหรอวะ ก็รีบเดินนะเพราะว่าผมปกติถ้าเราวิ่งหนีมันเร็วพอมันก็จะไม่เดินตาม แต่ต้อง dash ด้วยนะแนะนำให้ dash รัวๆเลยวิ่งแล้วก็ dash วิ่งแล้วก็ dash วิ่งแล้วก็ dash ด่านนี้ ก็ด่านนี้จะมืดมากแนะนำให้เอาไฟฉายแบบ ไฮแบบเทพเออไฟฉายเทพ <laughs> ไฟฉายเทพมันดูแปลกเออใช่ไหม เอาล่ะตามหินงอกหินย้อยมา ถ้าคุณเจออะไรสีม่วงๆไปว่าถูกต้องแล้ว ไอ้คิดตก <laughs> เสียงบ้า แต่ด่านนี้ดูน่ากลัวอยู่นะคุณแบบ เออใส่หูฟัง เอาล่ะเอาล่ะไป let's go โอเคมาผมมาแล้ว เอาล่ะก็เดินไปเรื่อยๆคือประตูบ้านมันเปิดไม่ได้อย่าไปเปิด เอาล่ะถ้าคุณอยาก speedrun คุณก็ตามผมมาเลยแต่ผมก็ต้องหาของอยู่ ก็มันจะมีมอนเยอะเนาะแถวข้างบน ผมบอกไปเลย โอ้โหรัสเซียสาย คือแบบเจอผีมันต้องเสียงตือแบบนี้เหรอแบบเจอผีผีเดินมาตือกูจะตกใจดีไหมเนี่ยแบบเดินตือเดินตือเดินตือ คือมันน่ารำคาญอะ สำหรับผมอะคือแบบมึงจะมึงถ้ามันเงียบอะแล้วมันมาตีเราเราจะตกใจเองเลยแต่นี่คือแบบตือ เอาล่ะเดี๋ยวผมขอเอานาฬิกาที่ยืมมาจากบ้านนี้ เอ้าอ๋อนี่ไง นาฬิกายืมบ้านยืมมาจากบ้าน ไม่ได้ยืมเพื่อนนะครับ นี่มาจากบ้านเลยบ้านคนอื่นอะ นาฬิกานี้ก็จะสามารถช่วยดู stamina เราได้ถ้า stamina ต่ำกว่าห้าสิบมันจะมีขอบเหลืองนำขึ้น ถ้า stamina ศูนย์เราก็ตายถ้าเลือดศูนย์เราก็ตาย ผมคิดเออนั่นไงมอนเออไม่ใช่มอน ถังดับเพลิง อ่ะเดี๋ยว ตรงนี้แหละใกล้จะเจอมอนแล้วแถวนี้แหละแถวนี้แหละแถวนี้แหละ เจอมอนแน่นอนแต่เรามีพลังรัสเซียเอ้ยไม่ใช่ นี่มันจะมีตรงนี้ไอ้ที่เห็นป้ายเคยเห็นป้ายตรงนี้ใช่ไหม มันจะเป็นเออ ยังไงอ่ะเขาโดนเขาลบออกอ่ะเขาลบออก ก็เขาลบมอนตัวนี้ออกจริงๆอ่ะ ก็คือเคยมีอ่ะเลือดประมาณสี่พันอ่ะเท่าที่ผมจำได้ เท่าที่ผมดูมานะในวิกิพีเดียปกติถ้าคุณไม่รู้อะไรก็ไปดูในวิกิพีเดียถ้าคุณอ่านไม่ออกก็ หรือไม่เข้าใจก็นั่นแหละไปดู YouTube จริงๆ YouTube เขาก็ทำมานานแล้วนะไอเกมนี้แต่ไม่มีใครคนไทยคนไหนทำผมนี่แหละจะบุกเบิกเกมนี้ นี่อะไรของคุณ เดินตรงเอ่อไฟไปเรื่อยๆคุณก็จะเจอประตูเองอ่ะละด่านต่อไปจะเป็นด่านที่โคตรน่าเบื่อ เออมันไม่ได้น่าเบื่อเพราะอะไรหรอกมันเดินไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะมีมอนทุกตัวที่คุณเคยเจอมา อืม โอเคผมมาละ เอาละก็อาจจะมีเสียงแทรกหน่อยก็คือผมแบบไม่ได้อัดในห้องเก็บเสียงก็มีเสียงแทรก แต่ก็ไม่ได้แบบอยู่ในแบบ ยังไงอะละครเออไม่ใช่คอนเสิร์ตเออ เอาละก็ตามทางมาเลยเนาะ อันนี้ก็จะมีนาฬิกา ยืมเพื่อนมาเอ้ยไม่ใช่ ผมขอกินน้ำก่อนไม่ไม่ต้องกินหรอก เดี๋ยวค่อยไปกิน ถ้าคุณผ่านด่านนี้ไปได้ก็จะไม่มีอะไรยากอีกแล้วอันนี้มันจะเป็นเลเวลสิบโซนสามเนาะมันจะเป็นเอ่อยังไงอะ เลเวลสิบโซนหนึ่งสองแล้วก็จะมีสามใช่ไหมอันนี้คือโซนที่หนึ่งกับสองเออไม่ใช่โซนสามขอโทษขอโทษผิดผิดผิด ก็โซนนี้จะเป็นโซนที่น่าเบื่อที่สุดเป็นเลเวลที่น่าเบื่อที่สุดในโลก เอาล่ะก่อนแรกคุณต้องตามทางไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มีอะไร แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมจะตัดทิ้งไปเลยคือแบบโคตรน่าเบื่อคุณไปเอาเอง ยังไงคุณก็รู้อ่ะเออ ถ้าถ้า ไอ คิว น้อยผมก็จะ เออไม่อยากด่าหรอกนะแต่ว่า คือคนปกติก็ควรจะรู้ เอาล่ะเราก็จะเจอกับน้ำตกก็เฮ้ยมันมีเสียงเพลงด้วย ฟังดีๆมันจะมีเสียงเพลง แม่น้ำนี้จบจบตรงไหนผมเคยลองไปแล้ว คือเรื่องนี้ผมติดนานมากเพราะผมไม่รู้ทางออก คือแบบผมงงแบบงง แบบงงมากๆอะว่าเฮ้ยต้องไปยังไงวะอะไรยังไง จน ผมต้องเปิด YouTube ดูอะแล้วถ้าคุณมาเห็นคลิปนี้ผมก็อาจจะแบบเลเวลสิบมันไปยังไงวะคือเลเวลหกอะมันอาจจะแบบซับซ้อนแต่แบบ map มันจำ มันจำกัดไงแต่แบบเลเวลอันเนี้ยมันดู เออโอเคเรามาถึงข่าวตรงนี้ละ เอาล่ะข่าวตรงนี้คุณขึ้นไปคุณโดนธนูเสียบเพราะฉะนั้นคุณต้องลัดทางป่าไป คุณจะไม่โดนธนูเสียบ นี่แหละวิธีที่ง่ายที่สุดเพราะว่าธนูมันจะไล่ด่าคุณประมาณ สามสี่ นาทีเลยมั้ง แล้วคุณคิดว่าคุณหนีทันเหรอคุณไม่ได้มีไอ้มีดอันนั้นซะหน่อยถ้าคุณมีมีดอันนั้นก็แล้วไปแต่คุณจะ แต่กว่าคุณจะหามีดนั้นได้ก็ นั่นแหละอ่ะคุณก็ขึ้นมาตรงนี้แล้วเนาะ ห้ามขึ้นบนภูเขาเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่อยากจะตาย เออจริงๆก็ขึ้นได้แหละมันมีของดีๆอยู่แต่แบบ ไม่ควรขึ้น เอาล่ะต่อไปนี้จะเป็นช่วงที่น่าเบื่อที่สุดผมจะไม่ตัดลง ช่วงที่น่าเบื่อที่สุดก็คือคุณแค่ตามทางเนี่ยเส้นทางไปที่ไม่ใช่ตรงหญ้าเออ เนี่ยเนี่ยตรงแถวเนี้ย ตามไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคุณก็จะเจอทางออกเองไม่ต้องสนอะไรทั้งสิ้น เอ่อแต่มันจะมีฟาร์มอยู่ฟาร์มเนี่ยมันจะอยู่โซนสองเดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วกันผมจะตัดไปตรงโซนสองว่าหน้าตามันเป็นยังไงแต่ก่อนแรก เดี๋ยวผมจะตัดช่วงน่าเบื่อนี้ไป โอเค ผมจะตัดแล้ว โอเคเรามาถึงโซนสองแล้วก็จะมีต้นไม้โง่ๆพวกนี้แล้วก็จะมี เออเป็นฟาร์มเล็กๆก็เดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็เจอเองแหละ ฟาร์มมันไม่มีอะไรมากหรอกก็มีแค่นาฬิกากับขวานแบบนี้มั้งผมก็ไม่รู้แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจหรอกมันมีแค่ไม้กับอะไรนิดเดียวเดินตามทางไป แค่เดินตามทางคุณก็จะรอดในด่านนี้ อ่าก็ไม่เชิงหรอกแต่ก็อย่าขึ้นไปบนภูเขานั้นก็พอ โอเคเรามาถึงเอ่อจุดสิ้นสุดละ ไปผมขอ ทำบางอย่างก่อน เราใกล้ถึงละ ผมต้อง อ่าเดี๋ยว นี่มันคู่หูรัสเซียนี่หว่า เอาล่ะไปไปต่อ อ๋อโอเค โอเคนี่เลเวลที่ดู ชิลที่สุดแต่ไม่ชิลเลยมา let's go ไปกันครับ ก็ผมวิ่งจนเหนื่อยคือแบบโคตรน่าเบื่อไม่มีบ้าเลยเลยอ่ะ มีสิ่งเดียวน่าเบื่อ คือแบบด่านเลเวลหกมันยังแบบน่ากลัวไงแบบเฮ้ย เชี่ยมันตัวอะไรมาฆ่ากูเปล่าแต่แต่แบบสิบคือแบบเดินตามทางไปเรื่อยๆน่าเบื่อมันอาจจะมีช่วงที่ลุ้นแหละผมอ่านเออเลเวลสิบมาอยู่มันจะมีพวก ไอ้พวก entity อะไรทุกอย่างที่จะสร้างเป็นหมู่บ้านเออ สร้างหมู่บ้านแล้วก็ มันจะมี เดี๋ยวผมขอปิดดีกว่าปิดไปเลย เอาล่ะ การที่จะนี้ไม่ห้ามเดินตรงไป ก็เราก็ใกล้ถึงด่านที่สิบเอ็ดเต็มทีแล้ว ก็เก็บของได้แล้วมันจะมีหอกอะไรพวกนี้อยู่ ทำไมพื้นเป็นสีขาวไม่รู้ผมปรับกราฟิก เออ เหมือนว่า เออคอมผมจะดับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาล่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวผม พาไปพาคนไปอันนี้ก่อนนี่เดินตามทางนี้มาเลย แล้วเราก็จะเข้าสู่เลเวลสิบเอ็ด เลเวลที่อันตรายที่สุดในโลก เอาล่ะทางนี้ นั่นไง ทางสู่เลเวลสิบเอ็ด เลเวลที่มีสิ่งที่เรียกว่า กัมมันตะรังสี Let's go บ๊ายบาย
ก็นี่คือคลิปที่อัดในวันอื่นเนาะก็แบตผมหมด ผมก็เลยมาอัดวันนี้แทน ก็ขอให้ดูให้สนุก มันจะพาไปเลเวลศูนย์นะทางออกในด่านนี้ โอเค ขอให้โชคดี